สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทอดกุนเชียงปลาไร้น้ำมันกินกันค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ สไลด์กุนเชียงตามในวิดีโอ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่กุนเชียงลงไป ใส่น้ำเข้าไปพอท่วมกุนเชียงเท่านั้น รอน้ำเดือด ปล่อยให้น้ำเดือดจนแห้ง คนบ้างเล็กน้อย เราก็จะได้กุนเชียงสีสวยงามน่ารับประทาน ปราศจากน้ำมัน กุนเชียงปลาจะมีส่วนผสมของมันหมูและเนื้อหมูอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ไม่กินหมูก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ การที่ใส่น้ำมันหมูเข้าไปก็เพื่อว่าจะให้เนื้อกุนเชียงออกมานุ่ม ทานอร่อยนะคะ ค่ะ enjoy กันเลยค่ะ